ครับต่อไปก็จะเป็นรูปแบบการสร้างคำตอบที่เป็นวิดีโอนะครับคราวนี้เราก็มาเริ่มกัน กลับไปที่แบบทดสอบนะครับ เครื่องมือทำแบบทดสอบตรงนี้ แล้วก็สร้างแบบทดสอบนะครับ แล้วก็สร้างข้อคำถามขึ้นมา อย่างเช่น ข้อใด ข้อใด คือ เครื่อง ดนตรี ดนตรี ทรัมเป็ต แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปที่คำถาม แล้วก็สร้างตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะ ไปใช้วิดีโอใน Google Drive นะครับเราก็เลือก รูปแบบคำตอบที่เป็นมีเดียตรงนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกเป็นประเภทวิดีโอตรงนี้นะครับวิดีโอ อันนี้เป็นประเภทใส่ใส่โค้ดนะฮะใส่โค้ดก่อนนะครับ สมมุติข้อนี้คือตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ เราก็รับลิงก์ แล้วเราก็เปิดสิทธิ์การเข้าถึงคือทุกคนเข้าสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็คัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จก็ปิดไปตรงนี้ กลับมาหน้านี้ แล้วก็ ใส่ขนาดความกว้างได้เลยนะครับสองร้อยหรือแล้วแต่นะครับ ตามต้องการ ครับ อันนี้ก็จะแสดงผลเสร็จแล้วก็บันทึก อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคำตอบตัวที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นวิดีโอนะครับ สามารถคลิกดูได้เป็นภาพเคลื่อนไหว ต่อไปข้อที่สองนะครับ สร้างตัวเลือกที่สอง เราก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่เครื่องมือมีเดียตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นวิดีโอประเภท ลิงก์ก่อนนะครับ ตรงนี้กลับไปที่ไฟล์ Google Drive นะครับ แล้วก็เลือกเป็นรับลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เปิดสิทธิ์ให้ทุกคนเข้าถึงไฟล์ คัดลอก แล้วก็เสร็จสิ้นตรงนี้ กลับมาที่ ตัวสร้างโค้ดตรงนี้นะครับ แปะวางลงไป แล้วก็กำหนดขนาดความกว้างของวิดีโอนะครับ สองร้อย แล้วก็ บันทึกข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถ test ได้ กด test ตรงนี้ได้ เป็นภาพเคลื่อนไหว เห็นไหมครับ ต่อไปก็เลือกตัวเลือกที่สาม ก็ทำเช่นกันครับ ก็เลือกเป็นประเภทโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นประเภทโค้ดวิดีโอตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกตัวเลือกตรงนี้ครับ รับลิงก์ ไฟล์ไฟล์ที่ที่จัดเก็บอยู่ในระบบเนี่ย พื้นฐานคือต้องเป็น J เอ่อ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับวิดีโอนะครับ ให้เป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ ไฟล์อื่นอาจจะไม่แสดงผลนะครับ นามสกุลต้องเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของไฟล์วิดีโอรุ่นใหม่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็บันทึกเช่นกันครับ ก็จะได้ตัวเลือกที่สาม ต่อไปตัวเลือกสุดท้ายนะครับ เราก็สร้างตัวเลือกที่สี่ แล้วก็เลือก เป็น โค้ดตรงนี้นะครับ ก็คือวิดีโอนะครับ แล้วก็ไปเอาไฟล์มา ลิงก์ไฟล์นะครับ ลิงก์ไฟล์ไม่ใช่ไฟล์ เป็นเป็นลิงก์ ลิงก์ ยู อาร์ แอล ของไฟล์ตัวนี้ที่เก็บไว้ใน Google Drive คัดลอกแล้วก็เสร็จสิ้นตรงนี้ แล้วก็วางลงไปใส่ความกว้าง สองร้อย นะครับ ก็แสดงผล แล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รูปแบบคำตอบทั้งสี่นะครับ ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ คลิกดูได้ ส่วนคำนี้ข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกคือเครื่องใดข้อใดที่เป็นเครื่องดนตรีทรัมเป็ตก็คือข้อที่สี่นะครับครับเวลานักเรียนเปิดทำก็จะแสดงผลอย่างนี้นะครับ มันก็จะดึงวิดีโอมานะครับ เด็กก็อาจจะคลิกภาพดูนะครับ คลิก player ดูตรงนี้ก็เป็นหลักการที่สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับอย่างอื่นนะครับ แต่ก็ข้อแนะนำก็คือว่าต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการสร้างวิดีโอนะครับก็แนะนำให้ใช้กับโปรแกรมตัดต่ออย่างพวกนี้นะครับ พวก Adobe Premiere อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองไปฝึกดูกันนะครับ กับโปรแกรมตัวนี้นะครับ หรือถ้ายังไม่มีความไม่เคยใช้หรือยังไม่มีความชำนาญเดี๋ยวก็จะผมก็จะแนะนำเป็นโปรแกรมแยกออกไปนะครับ คือเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็จะทำสื่อการสอนตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมตัดต่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปสำหรับการสร้างตัวเลือกที่เป็นวิดีโอนะครับ แบบ Google Drive นะครับ ต่อไปเรามาลองสร้างที่เป็นตัวเลือกที่เป็นไฟล์นำเข้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ก็คือลองสร้างแบบทดสอบเหมือนเดิมนะครับกลับไปคราวนี้ผมจะลองตั้งข้อคำถามใหม่นะครับ ข้อใด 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 คือเครื่องเมื่อกี้ทำเป็ดผมเปลี่ยนเป็นทรอมโบนบ้าง T R O M B O N E แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็ไปสร้างตัวเลือกนะครับ เข้าไปข้อคำถาม ก็ก็เหมือนกันครับ สร้างตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก media นะครับ เอา media เข้าตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นประเภทไฟล์วิดีโอตรงนี้ครับวิดีโอ แทนที่เราจะใช้โค้ดเราไม่ใช้ละ เราจะเอานำไฟล์เข้าโดยตรงเลยนะครับ ก็เหมือนกันครับ ก็คือไฟล์ไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์นะครับ เฉพาะ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เท่านั้นนะครับ เลือกไฟล์ต้องเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ เท่านั้นนะครับ ไฟล์อื่นไม่รับนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งให้เป็นเป็น horn ก่อน แล้วก็อัปโหลด อันนี้คืออัปโหลดสำเร็จนะครับ อันนี้ไฟล์ก็จะเข้ามาเลยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวเลือกที่สองนะครับ สร้างเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ตัวเลือก media ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็นประเภทวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นำเข้าตรงนี้เป็นแซกโซโฟนอัปโหลด โอเค ต่อไปก็สร้างตัวเลือกที่ สาม เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็น media ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นวิดีโอตรงนี้ แล้วก็นำไฟล์เข้านะครับ อัปโหลดเข้าไปเป็นทรอมโบนแล้วก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดสำเร็จจะเป็นอย่างนี้ครับอ่าครับ แล้วก็ตัวเลือกสุดท้ายตัวเลือกที่สี่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เลือกเป็น media ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นประเภทวิดีโอนะครับ แล้วก็นำไฟล์เข้าก็คือ Input เข้าโดยตรงเลย ก็เลือก Trumpet นี่อัปโหลด ข้อคำถามนี้ถามว่าข้อใดคือทรอมโบนนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนะครับทรอมโบนคือจะเล่นอย่างนี้ครับ โอเค เลือกคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สามนะครับที่การแสดงผลก็จะคล้ายๆกับ ดึงจาก Google Code นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าที่จัดเก็บไฟล์อยู่คนละที่กันนะครับ อ่าโอเค แต่แล้วก็อันนี้ต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการทำทำไฟล์นะครับ ต้องตัดต่อไฟล์นะครับ อันนี้ก็ จะมีความ ซับซ้อนในเรื่องของวิธีการนิดนึง แต่ต้องแล้วก็ต้องไปมีพื้นฐานเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องขนาด ของวิดีโอด้วยนะครับ แล้ววิดีโอสมัยใหม่สามารถตัดต่อได้เป็นขนาดใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะขอแนะนำนะครับ มันก็ไม่เป็นเพียงสมัยก่อนแล้วนะครับ ที่จะเป็นแต่ว่ามุมกว้างๆ เราสามารถที่จะกำหนดไซส์ ความกว้างความสูงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็จะแนะนำในบทเรียนอื่นๆนะครับ ที่จะแยกออกไปต่างหากเลย แล้วก็จะสอนเกี่ยวกับการสร้างวิดีโอนะครับ สำหรับเเรื่องของการสร้างข้อคำตอบแบบรูปภาพวิดีโอเคลื่อนไหวนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ